นะ ตอนนี้ได้สติเนาะ เมื่อวาน บางทีก็มีองค์มานะ องค์ บางทีเราลืมตัวไปก็มีใช่ไหมนะครูบาเนาะ ตอนนั้นลืมตัว ที่ได้มาบวชนะ ว่าจะยังไม่บวชก่อนแต่มันลืมตัวไป นี่ บางทีเวลาปฏิบัติเยอะๆบางทีก็ก็ลืมลืมตัวเหมือนกัน นะลืมตัว บางทีไม่ได้นึกว่าตัวเองนี่ เป็นใครนะลืมนึกไปก็ ทำทำไปปฏิบัติไปนะ บางทีก็ ก็เรียกว่าไปอยู่กับปัจจุบันนะ จนลืมทุกอย่างนะ ลืม ลืมทุกสิ่งทุกอย่างบางทีก็ลืมคน ลืมคน บางทีก็ลืม เคยเป็นไหมครูบา เวลาเราแต่ก่อนเคยเป็นไหมในเวลา เรามาเนี่ยบางทีมันก็ลืมตัวไปเนาะอยู่ๆก็มาอยู่วัดแล้วเนาะ นึกได้อีกทีก็บวช นึกได้อีกทีก็บวชนะ อันนี้ก็เรียกถ้าเป็นนั่นก็เรียก เพราะว่าปฏิบัติมาก่อน นั่งสมาธิ เคยได้นั่งสมาธิจน ลืมตัวเองมาเลยได้มาบวชเลยนะ นะพอนึกได้อีกทีเอาบวชมาตั้งนานแล้วนี่แปดเก้า พรรษาแล้วมานึกอีกครั้งหนึ่งว่า ทำไมถึงได้มาบวชนะครูบาหมูนะครูบาหมูนะ มานึกอีกครั้งหนึ่งมาอยู่วัดนะมาเป็นพระแล้ว ตั้งใจว่าจะบวชตอนสี่ห้าสิบนะทำงาน อันนั้นเขาเรียกว่า สภาวะหนึ่งเนาะ สภาวะ เราขาดสติความเป็นตัวเราไปเลยนะ นี่ก็เป็นบางบางครั้งถ้าเรานั่งสมาธิเยอะๆนะ มันลืมไปเลยนะ อ่านะเสียงนะแมวนะนึกว่าหายไปไหน อ่าแมวมี สองตัวก็ พอแมวมันหายไปก็ยังนึกถึงมันอยู่นะ เลี้ยงมันไว้ก็ถ้ามันไม่มากินข้าวตอนเย็นนี่ก็ กลัวว่ามันจะไปไหนจ้ะนะ เมื่อก่อนก็เป็นนะลืมตัว นะกลับมาถึงเรื่องเราดีกว่านะเคยนั่งสมาธิแล้วลืมไม่ได้นึกอะไร ไม่ได้นึกถึงข้างหลังเลยไม่ได้ถึงอดีตว่ามีใครอยู่บ้างนะ นึก ปฏิบัติ นะปฏิบัติจน อยู่กับปัจจุบัน นะ นะ อยู่กับปัจจุบัน คือทำอยู่ที่งานที่เราทำเนี่ยแต่เราลืม ว่าก่อนที่เรามาบวชมีคนอยู่ข้างหลังนะ เห็นไหม มีพ่อแม่บ้างบางคนก็มีครอบครัว นะ ลืมนึกนะบางคนก็มีลูกนะมาบวชต้องลืมหมดเลยว่าอดีตหรือคนข้างหลังนะไม่ได้นึก นึกอย่างเดียวว่า ปฏิบัติไปนะก็ยังทุกข์นะปฏิบัติไปก็ยังทุกข์นะนี่ เมื่อกี้ก็เริ่มทุกข์ว่าแมวหายไปไหนนะ ขนาดแมวไม่ได้เป็นญาติอะไรกับเราเนี่ยนะแต่พอมันไม่ไม่เห็นมันมากินข้าว ก็ใจหายมันนึกว่าหมาจะจัดการมันไป นี่พอมาสำรวจตัวเองทีหนึ่งก็ นี่ก็ยังมีความห่วงอยู่สักหน่อยหนึ่งเนาะ ถ้าเกิดมันตายไปนี่ก็ รู้สึกใจหายนะพอมาพิจารณาสำรวจตัวเองเฮ้ย แมวหายไป แต่ได้ยินเสียงมาแล้วมันนอนอยู่ข้าง ใต้ฐานพระเพราะมันกลัวฟ้าร้อง แต่เรามาสำรวจใจว่า ใจหายนะ ว่าแมวหายไม่มากินข้าวตอนเย็นทุกทีมันจะมาแล้วตอนห้าโมงหกโมงเนี่ย เมื่อกี้ไม่มา พอนึกถึงเราใจหายนะขนาดว่าแมวไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรไม่ได้เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้อง นะแต่มีความผูกพันอยู่กันทุกวันนะ นะมันยากจริงๆนะหัวใจตรงนี้ นะสัตว์ แต่พอได้ก็เนาะ นะมันก็ยังรู้สึกกระเพื่อม รู้สึกว่ามัน รู้สึกมันนะรู้สึกเราจะรู้สึกในใจว่าเอ๊ะเนาะ นี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะถ้าเราตายไป สมมติว่าเราตายจริงๆนี่ นะความห่วง นะ นี่ขนาดสัตว์ยังห่วงมันเลย ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่นะเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติหรือเป็นลูก นะ มันเหมือนกับว่าเราปฏิบัติมาแล้วนานหลายปีแล้วก็ พอไปจริงหายจริงนี่ก็ มีสะกิดนะความรู้สึก นะ ยิ่งถ้าคนไม่ปฏิบัตินะ ไม่ฝึกใจให้เป็นนิสัยนะ ฝึกจิตให้เป็นนิสัยนะ นิสัยก็คือฝึกให้จิต เข้าใจความจริงโอ้มันยากนะแต่มันพูดนี่มันง่ายนะ พูดนี่ง่าย ตอนที่เรานั่งทำ นะหรือเจริญสติปัฏฐานสี่โดยกำหนดลมหายใจนี่ ถ้าเราอยู่กับลมตอนนี้มันก็ ไม่ได้คิดอะไรนี่ก็เบาไปนะ แต่พอออกมาจากลมหายใจเมื่อไหร่ คือมาเดินมา นั่ง มาใช้ชีวิตนี่ พอ แมวหายไปนะ ก็รู้สึกว่าเออ ไปดวง นะ นี่ขนาดแมวนะ ถ้าญาติถ้าเป็นพี่น้องเป็นลูกเป็นพ่อเป็นแม่นะ ก็จะทำใจได้ หรือเปล่านะมันตอนนี้ก็เรียกว่าเรารู้รู้อยู่ที่ใจเรานะ ตอนนี้ไม่มีใครรู้หรอกเราจะพูดอย่างไรก็ได้นะเราจะทำว่าเราบริสุทธิ์ ผุดป่องขนาดไหนก็ได้หมดนะ แต่เรารู้สึก ข้างใน ลึกๆจิตสำนึกนะนี่จิตสำนึก นะแกอยู่ด้วยกันกับสัตว์นี่ เอ๊ะมันหายไปไหนไม่มากินข้าวมันสำนึกระลึกขึ้นนะ นี่ แต่พอสำนึกระลึกได้ก็ถ้ามัน ถ้าเกิดมันมันตายไปก็ต้องอ่าเป็นไปตาม เป็นไปตามอะไรก็เรียกนะ วัฏฏะวัฏจักรเกิดแก่เจ็บตายทุกข์นะ เป็นธรรมดาก็ตั้งหลักได้ไวนะทำใจได้ไวกว่าที่จะไม่ ถ้าไม่ฝึกเลยก็ บางทีเศร้านะเศร้าใจ นะ อันนี้เราพูดออกมาจากใจนะ ที่รู้สึกจริงๆนะพูดออกมาจากความ ใจที่เรารู้สึก นะ คนเราชีวิตไม่นานนะร้อยปีก็จากกันแล้วนะ ตอนที่ยังอยู่กันเป็นคนเนี่ย มีอะไรก็พูดกันดีๆให้เข้าใจช่วยเหลือพึ่งพาอาศัย กัน นั่นคือสังคมของผู้เจริญ ช่วยเหลือให้ ข้อ สติข้อปฏิบัตินะให้หลักธรรมความจริง ให้เปี่ยมใจเปี่ยมจิตนะทุกคน ต้องจากกันขนาดเราพูดทุกวันทำใจทุกวันนะแต่เวลามัน แมวจากไปหายไปทักปิดเวลานี่ออก จะนึกหามันแล้วจะเรียกหาว่ามันไปอยู่ไหนนอ นั่น ถ้าเป็นลูกเป็นคนนะ เป็นญาติเป็นพี่เป็นเพื่อนนะมันก็ คิดถึงหาเนาะ ขนาดปฏิบัติแล้วนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ แต่เวลาเราดูลมนะการจากไปแบบลมหายใจอย่างมี สตินี่ มันก็ไปแบบ ไม่ได้นึกถึงข้างหลัง นะเขาไปแบบไม่ห่วงนะที่เขาให้ฝึกไว้นะ ไปแบบลมหายใจนี่ไปแบบไม่ห่วง นะ เห็นไหม ถ้าสมมติว่าเราได้จาก โลกนี้ไปสังขารนี้ไป เราไปแบบลมหายใจ ใจไปแบบผู้รู้ผู้ตื่น ไปกับแบบปัจจุบันนะอยู่กับลมปัจจุบันลมหายใจสุดท้ายเบาๆสุดท้ายก็หมดลม นั่นมันอยู่กับตรงนั้น แต่หมดลมนั้นเราก็รู้ตัวนะ มีสติเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาแต่ลมมันหมดจากร่างกายออกไปแล้ว เราก็จะเดินไปตามลม มันก็จะไม่ห่วงไม่ทรมานแต่ถ้าเรา ไม่มีที่พึ่งนี่ แต่ถ้าจิตเราไม่มี มี มีลมหายใจเป็นที่พึ่งเป็นทางเนี่ย ใช่ไหมเวลาเรา ลมหายใจ แผ่วแผ่วลงไปนี่ เราจะนึกแล้วนึกถึงคนนั้นนึกถึงคนนี้เนี่ย จิตมันก็จะไปพึ่ง ไปนึกถึงนะ นึกถึงใครมันก็จะไปถ้าเรานึกอยู่กับลมหายใจนี่ เราก็จะไปกับลมหายใจหายไปทีละเล็กทีละน้อยนะเดินไปข้างหน้า นะที่ก็ให้กำหนดลมหายใจนะ เพราะเรามีลมเป็นที่พึ่งนะลมเป็นทาง คนข้างหลังเราก็ไม่ห่วง นะเพราะเราไม่มีนึกนะเหมือนเราเรากำหนดลมหายใจนะ เราไม่ได้นึกถึงใครนะ แม้แต่ลูกแม้แต่สิ่งของนะพ่อแม่นะ เราอยู่กับลมนะลมหายใจสุดท้ายก็ออกจากร่างกายไปนะ ลองทำดูนะ ถ้าเราเราอยู่กับลมหายใจอย่างสติครบ พร้อม นะ เราก็จะจากร่างกายไปอย่างสบาย ที่เขาบอกว่าไม่ไม่ติดไม่ห่วงนั่นแหละนะ แต่ถ้าเราฝึกลมหายใจแล้วก็ เดี๋ยวก็ไปนึกเดี๋ยวก็ไปใจก็ไปนึกถึงสิ่งที่เราห่วงไง จิตเราก็จะไปพึ่งไปอยู่กับที่นั่นแหละ แต่ถ้าเราฝึกจิตนะนิสัยใจของเรานี่เป็น กำลัง สามารถไม่ไปนึกถึงสิ่งอื่นใดนะไง แม้แต่ใครพูดอยู่นี่ เราก็ไม่สนใจนะ เราสนใจแต่ลมหายใจของเรานะลมหายใจเบา นี่การนั่งสมาธิก็เป็นอย่างนี้นะ จิตมันรวมแล้วก็ลมหายใจเบา เบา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  เบาจน มีสติรู้นะ ก็คือสติที่มันรู้ก็เพราะมันอยู่กับลมนะ แต่เมื่อไหร่มัน สติไปฟัง นะไปฟังเสียงฟ้าร้องมันแม้แต่กระทั่งมาฟังเสียงที่นี่ หลวงพ่อพูดก็ไม่ต้องฟัง นะให้เอา จิตไปไว้อยู่กับลมหรือสติหรือความรู้สึกตัวนั่นแหละนะ อยู่กับลมนั้นให้ได้ อยู่อย่างเดียวอยู่กับสิ่งนั้นเนี่ยอยู่จนมัน รู้ว่าลมหายใจเรามีนิดเดียว แล้วรู้ว่าลมหายใจเราหมดลง นะผู้รู้นั่นแหละ นะแต่เมื่อไรถ้าเราไม่รู้ว่าลมหายใจเรานิดเราหมดลงนะ เมื่อผู้รู้เราหายก็คือทุกอย่างมัน ไปหมดเลยนะ ผู้รู้ต้องยังมีแม้กระทั่งลมหายใจสุดท้าย ก็ยังมีผู้รู้อยู่ นะ รู้ว่าลมหายใจนี่ อันนี้คือความตายลมสุดท้าย แต่ลมมันหมดแต่เรามีผู้รู้เกิดขึ้น นะ นั่นแหละรู้ว่าเรามีชีวิตอยู่นะ เราไม่ได้ตาย นะ แต่มันตายจากร่างกายคือมันออกจากร่าง แต่ผู้รู้ผู้ตื่นมันจะ ตื่นตรงนั้นแหละ นะมันตื่นตั้งแต่ตั้งอยู่ที่กับลมหายใจ ตื่นตื่นไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเหมือนเรา ข้ามหรือเราทิ้งสละลมทิ้ง ผู้สละก็คือผู้รู้ตัว ที่เขาเรียกไอ้ท่องพุทโธพุทโธนะ ที่จริงต้องการให้เรารู้ตัว รู้แม้กระทั่งลมหายใจเบาสั้น แล้วก็เหลือนิดเดียวจะจะหลับไปก็ยังรู้นะ แม้กระทั่งกายมันหลับเราก็ยังรู้ นะมันจะรู้อยู่ เหลือแต่ผู้รู้ ไอ้ร่างกายนี่หลับไปแล้ว นะ นั่นแหละ ที่เป็นตัวเรา ไอ้ร่างกายนี้ ตอนที่เราอยู่ก็ได้ใช้งานมันเฉยๆนะ แต่ก็มันมีประโยชน์สำหรับเรา นะมีประโยชน์ที่ ได้ทำงาน นะ เห็นไหม ทำไมถึงลองฝึกเอาเองนะ ถ้าฝึกได้เองก็จะเป็นมีผู้รู้เนี่ยนะผู้รู้นี่จะไม่ตายจะอยู่กับเราตลอดแม้กระทั่งลมหายใจสุดท้ายก็ยังมีอยู่ ผู้รู้ก็คือรู้นี่นะรู้ลมของเรานี่แหละ นะ ถ้าเราไม่รู้นี่เราไม่ต้องฝึกนะ เพราะฝึกไปสุดท้ายก็ไม่รู้ว่ามันยังมี เห็นไหม ที่ก็บอกว่าหลับหลับก็คือผู้รู้กาด นะ หลับเรือไปหายแต่เราก็ผู้รู้ไม่มีนะผู้ตื่นไม่มี นะผู้รู้ผู้ตื่นทางโลกของ ความละเอียดนะ โลกอีกโลกหนึ่งนะ เมื่อก่อนนี่เรานั่งสมาธิเราไม่มีผู้รู้หรอก ไม่รู้ใครมามามาจัดการกับร่างกายของเรานะจิตกับเราเราลืมหมดเลยคนอื่น แต่เราก็ไม่รู้อ่ะ นะมันเหมือนที่ก็บอกนั่งนั่งแล้วหายไปนี่ หรือบางคนบอกว่า อะไรก็ไม่รู้มา นั่น มามั่งมา มากระทบกระแสนั่น มันก็ต้องมีผู้รู้ก่อน นะ ก่อนที่จะเป็นถึงตรงนั้นเราก็รู้เรื่องอะไรล่ะ รู้เรื่องดีเรื่องชั่ว นะรู้เรื่องศีลเรื่องธรรม นะ แต่เรารู้ว่าจะทำไม่ดีเนี่ย นะแค่มันคิดมันก็มีผู้รู้บอก ผู้รู้มันจะรู้ว่าเราจะทำในสิ่งไม่ดีนะ ทำไม่ดีก็เรายังรู้เลยนะแต่เราจะทำหรือเปล่าแล้วนั้น ในแม้แต่กระต่ายสุดลมสุดท้ายเราก็ยังมีผู้รู้อยู่ รู้ว่าเราจะหมดลมหายใจแล้วนะแม้แต่นั่งสมาธิกรรมฐานภาวนา วิปัสสนาก็ต้องยังมีผู้รู้อยู่นะ ปัญญาก็ต้องมีผู้รู้อยู่ ปัญญาก็มีหลายปัญญาทรามก็มี ปัญญาดีก็มีปัญญาพาไปทำความดีก็มี ปัญญาพาไปทำความชั่วก็มี นะ ปัญญามีมากมายเนี่ยบางคนเอาปัญญาเนี่ย เอาความเก่งความรู้ของตัวเองไปทำชั่วก็มี นะ ไป ไปหลอกคนอื่นก็มี เอาปัญญาไปหลอกคนอื่นก็มีนะ เพราะว่า ไม่บอกความจริงเขา ไม่พูดความจริงหรือไม่รู้ความจริงนะ เราก็เหลือแค่เรานะ เราก็คือผู้รู้นั่นแหละรู้ตัวรู้ลมหายใจสุดท้ายก็ยังรู้ และก็จะไม่ตายอีกต่อไปนะ รู้แม้กระทั่งว่าลมสุดท้ายแล้วก็มีผู้รู้ออกจากเราไป คือตัวเรา นั่นแหละผู้รู้มันจะอยู่ตรงนั้นถ้าไม่รู้นี่ สวรรค์นิพพานไปทางไหนก็จะไม่รู้นะแค่ฟัง ฟังว่ามันสุข แต่ไม่เคยพบกับความสุขนั้นเลย นะ ความสุขแบบนิพพานไม่มีอะไรอ่ะไม่มีเงิน ไม่มี บ้านหลังใหญ่นะ แต่ความสุขแบบโลกมีเงินสามารถบันดาลความสุขนะ เห็นไหมพอเราติดกับเงินที่บันดาลความสุขได้เนี่ย ถ้าเราไม่เคยเจอนิพพานที่มันสุขกว่า เราจะสลัดตัด สุขแบบโลกไม่ได้ เพราะเราคิดว่าความสุขแบบโลกนี่มันสุขแล้วนะ เพราะความสุขแบบนิพพานที่มันไม่มีอะไรนะ มันสุขกว่านี้นะเมื่อเราพบสองอย่าง ใช่ไหมเราก็จะเลือกแล้วนะ แต่ถ้าเราพบสุขอยู่อย่างเดียวที่มันมี ครบทุกอย่างนี่นะ มีคนเอาใจมีคนสรรเสริญมีคน มีอะไรอ่ะ มีคำยอ มีคำหวาน มาบันดาลส่งนะ เอามาให้เราได้ยิน พูดหวาน คำสรรเสริญเยินยอ เราก็จะมีความสุขนะ เมื่อเห็นสิ่งของสวยงามที่เขามาวางไว้ให้เรา ทรัพย์สินเงินทองมากมาย นะ แต่เราก็มีความสุขแต่สุขแบบนี้เราต้อง ทำให้เขาถูกใจนะเขาถึงจะให้ แต่สุขแบบนิพพานนะ เราไม่ต้องทำให้ใคร ถูกใจเพราะเราทำของเราเองนะ เราหลุดพ้น เราไม่เอาความสุขแบบนี้มา เสพ มายึด นั่นทีนี้สองอย่างนี้นะ ถ้าคนไปไม่ถึงนิพพานก็จะติดสุขอยู่กับสวรรค์และพรหม สามารถบันดาลอะไรก็ได้นะ ตรงนี้มีทุกอย่างนะ มีคนอ้อมล้อม มีคนมาคอย เอาใจทุกอย่างนั่น ที่เขาว่าในธรรมให้เห็น โอ้จะเป็นแบบ แบบนิพพานมันอิสระไม่มีใครมามาคอยเอาใจนะแต่เราก็สุขของเราเพราะว่า มัน เป็นอิสระ นะ ที่เขาเขาเคยบอกเหมือนเราเห็นดวงจันทร์นี่นะนะ ดวงจันทร์มันอยู่ในตอนกลางคืน แต่มันมีแสงสว่างของมันเราก็รู้ว่ามันเป็นดวงจันทร์ นะ แต่เราไม่ต้องบอกคอยเขารู้ว่าเป็นดวงจันทร์ ก็เหมือนพระนิพพาน ว่ามันเป็นอย่างไรนะมันเหมือนความสงสารนี่นะแมวเนี่ย เราจะรู้สึกเลยว่าใจเราเป็นอย่างไร มีมีความรู้สึกเล็กน้อยขึ้นมานะสงสารว่ามันหายไปไหน มันไม่ได้กินข้าวอ่านิดหนึ่ง เสร็จก็เป็นธรรมดา อ่า แต่มันไม่เป็นอย่างไรแค่เราดูใจเราไปเรื่อยๆว่า ยึดติด หรือมีอะไรอยู่จริงๆนะ โดยเราไม่ต้องหลอก ตัวเองนะ ไม่ต้องหลอกตัวเอง คือหลอกว่าเรามีความสุขนะ ทั้งนั้นที่ในใจของเรา มัน ไม่ค่อยสุขเท่าไหร่นะ อันนี้ก็ปฏิบัติเอาเองนะเราก็ไม่อ่านั่งเอานะ นั่งเอาเอง กำหนดลมหายใจ ทำไมต้องใช้สติปัฏฐานสี่เพราะว่ากายเราต้องใช้นะเราไม่ใช้แต่ลมหายใจเพราะเรายังมีร่างกาย วาจาเราก็ต้องใช้ นะเพราะเราดูกายดูวาจาดูใจ แล้วก็ดูลม ลมหายใจที่มันไปบันเราไปใช้ ในเรื่องของความตาย การละสังขาร แต่กายที่เราดูเพราะเรายังต้องพูดกับคน ต้องแสดงอาการให้คนเห็นด้วยตา นะ กายวาจาต้องพูดดีๆนะ พระพุทธเจ้าเลยพูดสอนทั้งกายสอนทั้งใจนะ สอนทั้ง ผู้รู้นะให้มันตื่น นะ ตื่นทั้งตอนที่มีกาย มีสังขาร มีจิตนะอ้าวรู้สึกว่า ฝนมันจะตกอ่ะวันนี้ก็พอแค่นี้เราก็ไปฝึกเอาเองนะ อ่ะวันนี้เดี๋ยวก็จะได้กรวดน้ำไปเมตตาก่อนฝนจะตกใส่